คนเมืองอีสานอินดี้ Channel ครับ ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมเป็นรถสลี่ รถไถน้อยลากสลี่ครับ ก็จะเป็นขนอ้อยสดมาจากไร่ที่จะมาขายที่เคนวันนี้ แล้วไอ้ตัวสลี่เขาเนี่ย มันเป็นสลี่คล้ายๆว่ามันลงตัวจริงๆครับ ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้มาชม กับใครที่กำลังสนใจสลี่เล็กขนาดนี้กับรถซีซีประมาณนี้ แรงม้าประมาณนี้ครับ มันลากพอดีไหมไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวสอบถามน้องด้วย ไปกันเลยครับ ครับมาดูครับก็คืออยู่ข้างหน้าของเราก็จะเป็นรถไถ กี่ประมาณกี่แรงม้าเดี๋ยวถามน้อง สวัสดีครับน้อง
ครับผม
ครับน้องอะไรนะ
สายฟ้าครับ
น้องสายฟ้าครับน้องสายฟ้ามาขายประจำไหมที่นี่
มาประจำครับผม
มาประจำเลยปลูกกี่ไร่อ้อย
ใช่ครับ สิบไร่ครับ
สิบไร่
ครับผม
ใกล้จะหมดยัง
ยังครับเพิ่งตัดได้แค่
ยัง <laughs> ครับ
งานสองงานเองครับผม
งานสองงาน เดี๋ยวพี่ขอสอบถามหน่อยนะว่าไอ้ตัวรถเนี่ยสลี่เนี่ย
ครับ
ก็คือน้องซื้อมานี่ราคา ราคาที่ซื้อมาเท่าไหร่ เนี่ย
ราคาเต็มเลยใช่ไหมครับตอนซื้อมาใหม่ๆเลยเนาะห้าหมื่นสองครับผม
ครับราคาเต็มเลยเนาะ ห้าหมื่นสองเลยเหรอ แค่นี้นะ
แค่นี้ครับผม
ห้าหมื่นสองมันแพงตรงไหน ฮะน้องสายฟ้า
แต่ตอนนี้ราคาเหล็กมันแพงก็ตอนนี้ก็หกืเจ็ดหมื่นนะครับตอนนี้
อ ม ประมาณหกเจ็ดหมื่น
ซื้อมาเมื่อสองปีก่อนครับผม
ครับ แต่ก็ใส่ได้ประมาณกี่ตัน น้องใส่มา
จุสูงสุดเจ็ดตันหรือแปดตันครับหรือใส่เยอะกว่านั้นก็ได้อยู่ที่เราอัดนะครับผม
เจ็ด เหรอ ไม่รถก็คือไม่ไม่หนักไม่นี่เลยนะ
ไม่ครับสมดุลกันพอดีเลยครับผม
ถือว่าอัดได้เนาะเจ็ดแปดตัน
ได้ครับผม
อืม
เวลารถติดหรืออะไรเนี่ยเรามีตัวทดครับผมสบายเลยครับเนี่ย้
ครับ โอ ก็คือตัวนี้เป็นตัวปั่นปั่นปั่นขามัน
ปั่นขา
ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ที่บนพังมันก่อน
รับน้ำหนัก ได้ถึง
ครับ รับน้ำหนักได้ถึงกี่ตันน้องสายฟ้าตัวนี้
สิบตันครับผมหรือแปดตันครับ
อืม
ประมาณนี้ครับผม สิบหรือแปดอย่าง
สิบหรือแปดตัน
ดีๆก็ประมาณแปดเก้าตันครับผมหมุนได้ครับผมไม่หนักไม่อะไรเลยครับ
ครับ
มันมีตัวทดครับผม
แล้วมันก็เป็นเป็นขาเหมือนกับเทรลเลอร์เนาะเหมือนขาปั่นรถใหญ่เลย
ใช่
มันก็เลยว่าแค่แค่น้ำหนักแค่นี้มันคงมันคงไม่ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาเคยคันนี้เคยจมไปประมาณเนี่ยครับผมใช้ตัวเนี้ยอันนี้ใช้ได้จริงครับ
อืม อืม ครับ
ประมาณมันมั้งครับผมประมาณหกตันใช้ตัวนี้หมุนได้ครับเนี่ย
หกตัน ครับ
หมุน ค้ำได้สบายเลยครับ
ก็คือปั่นขึ้นเลย
ปั่นขึ้นได้สบายเลยผมไม่หนักไม่อะไรเลยครับ
โอ้โหครับ แต่มันก็เป็นผลดี แต่รถรถน้องก็คือเข้าตาชั่งนี่พอดีนะครับนี่
พอดีครับผม
ก็คือจากจุดหน้าหน้าผานผานด้านหน้า ไปถึงท้ายก็คือรถเขาเข้าตาชั่งพอดี ไม่ได้ปัดลงเหมือนทุกคันเนาะ ก็ว่า แต่ว่าผมผมว่ามันแพงเพราะตัวนี้หรือเปล่าสายฟ้าเนี่ย เนี่ย มาดูเหล็กเลยเนี่ย
น่าจะใช่ครับเหล็ก
เหล็กก็ทำมาใหญ่นะ
เหล็กเหล็กรถใหญ่เลยครับ
อืม แล้วเพลาก็จะน่าจะเป็นเพลารถหกล้อเล็ก ใช่ไหม
ไม่ครับน่าจะ
ตู้เพลานะ
น่าจะใช่ครับหกล้อเล็กแต่โครงครับเขาว่าน่าจะใช้เหล็กดีๆแล้วเหล็กป้องเหล็กอะไรพวกเนี้ยครับ
ยางอะไรยางแปดป่ะ ครับยางเจ็ดเป็นยางเจ็ด ยางเกียรกระทะก็น่าจะเป็นกระทะเป็นยางผ้าใบเนาะตัวนี้
ครับ
อืมนี่ไง
สบายครับผมขนเจ็ดแปดตันขึ้นเนินสบายเลยครับผม
ครับ ก็คือครับก็คือคนเมืองหนาวนี่อยากจะรีวิวตัวนี้ก็คือ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาสลีเนาะ
ใช่ครับต้องรีบซื้อก่อนนะครับผม
ครับเป็น อืม เหล็กแพง
ช่วง ช่วง
ใช่ไหมสายฟ้า
แพงครับช่วงนี้แพงครับผม
เออ นี่น้องเขา
ประมาณ ประมาณประมาณตอนนี้อะตีไปเลยประมาณเจ็ดหมื่นครับผมหกหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่น วาย
ประมาณนี้ครับผม
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำจริงครับผม อันนี้สั่งช่างเขาไปเลย
<laughs> ครับ ก็คือเจ็ดหมื่นเก้าเอาเราดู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 มาจากไกลๆนะเนี่ยก็คือ มันมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับเนี่ยก็คือตอนนี้มันเจ็ดหมื่นแล้ว ถ้าใหญ่ขนาดนี้จะไม่แปดไม่ใช่ไม่แสนเลยเหรอน้อง ที่เขาลากรถใหญ่เห็นไหม
ที่คุณภาพเหล็กเราเลือก
อืมครับ แต่มันก็จะเป็นสลีตัวนี้นะครับมีไฟท้าย ด้วย แล้วก็น้องก็ใส่อ้อยมาตัวตัวเสา เสานี่ก็คือเหล็ก เหล็กป้อง
เหล็กทั้งหมดเหมือนกันหมดเลยครับผม
ครับเหล็กป้องแต่ข้างบนนี่จะเป็นเหล็กตัว ซี สวยเอ้ย เหล็กตัว ซี เหรอเนาะตัวนี้เนาะข้างบนนะ เหล็กหนาเนาะเขาเรียกตัวซีไหม
เหล็กหนาครับผม
เนี่ย
ไม่ ต่างไม่อะไรเลยครับผมรุ่นนี้ครับใส่หนักๆใส่สูงๆครั้งก่อนน่าจะเคยถึงตรงนี้ครับสบายครับผม
เหล็กหนาอืม ครับ หรือ
ประมาณตรงนี้
แต่ตอนนี้ก็ใส่ประมาณหกห้าตันหกตัน
ใช่ครับตัดได้แค่นี้ครับผม
ได้
แรงคนตัดได้แค่นี้ครับตัดไม่เก่ง
<laughs> ยาวประมาณยาวประมาณเท่าไหร่น้องสายฟ้า นี่ยาวประมาณเท่าไหร่กี่ศอก
ห้า
น่าจะถึง น่าจะได้ไหม ห้าห้าสี่เมตรกว่าไหม
ห้า ห้าหรือหกเมตรกว่า
ห้าเมตรเนาะประมาณนั้นเนาะ
ห้าเมตรเนี่ยครับผม
ครับก็นี่ครับสวย ถือว่าทำมาลงตัวแล้วก็รถไถคันนี้ก็จะเป็นตัว อะไรนะสี่
สี่สิบครับผม
สี่ศูนย์หนึ่งแปดสี่สิบแรง แอล สี่สิบ ใช้งานดีไหม
ใช้ดีครับผม
ใช้ดีไม่ด่า
ทำทุกอย่างบุกป่า
<laughs> ไม่ด่า ครับ
บุกป่าไถไร่ไถนา
ใช้ได้ไถนา
ทำทุกอย่างครับผมที่เกี่ยวกับเกษตรได้สบายเลยครับ
อะไร ครับ ครับก็คือรถไถน้องของน้องสายฟ้าเนาะ เดี๋ยวจากที่ว่าดูมาแล้วเนาะสลี่เนาะสลี่เราก็ดูมาแล้วว่า ก็ประมาณนี้ราคาเนาะ
ราคาประมาณนี้แต่ต้องรีบซื้อก่อนที่ราคาเหล็กจะขึ้นนะครับผม
ครับ ตอนนี้เจ็ดหมื่นตอนซื้อที่แรกก็
ห้าหมื่นครับผม
ห้าหมื่นนะครับตอนแรกซื้อน้องสายฟ้าไปซื้อมาห้าหมื่นตอนนี้เจ็ดหมื่นแล้วถ้าใครจะซื้อช่วงนี้ก็รีบเลย เพราะว่ามันก็เป็นตามราคาแล้วเนาะ
ราคาตลาดครับผม
เออราคาตลาดไม่ใช่ว่าเขาต่อไปแล้วว่าห้าหมื่น ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต่อไปแล้วห้าหมื่นแต่ก่อนเหล็กมันถูก มันคงจะขึ้นตามตามอะไรเขาเนี่ยเนาะ
ตามราคา
เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำไวหรือทำช้าเนาะ
เหล็ก ครับผม
ครับว่าทำไปช่วงไหนแต่ราคามันจะขึ้นตลอดนะครับใครสนใจเดี๋ยวเราพามาดูรถไถเล็กอีกเออว่า ต้องสายฟ้าซื้อมามันคุ้มไหมที่ใช้งานตรงนี้อ่ะไปครับ ครับก็คือแล้วเอาเอามาดูรถไถกันทีนี้แล้วรถไถน้องซื้อมาราคาประมาณ
ห้าแสนหกครับผมเงินสดครับ
ห้าแสนหกเงินสดด้วย
ครับผม
โอ้รวยนะเนี่ยคนรวยนะเนี่ย <laughs> โอ้โต
ไม่รวยครับคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับผม
ซื้อมาห้าแสนเป็นรถไถ C L สี่ศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
L สี่ศูนย์ เอาดียังไงน้องเอาสายฟ้าลองอธิบายหน่อยใช้มาพูดให้พี่ฟังหน่อย
ใช้ใช้งานก็
ใช้งานอะไรบ้าง
สมบุกสมบันดีครับผมบุกป่าไถไร่ไถนาปั่นโคลน
บุกป่าด้วย อืม
ตีนาครับเนี่ย
ไปไถนารับจ้างไว้เหรอ
ไม่ครับตีทำของเจ้าของเลยครับผม
ครับ
ไม่รับจ้างซื้อสดคือใช้ของเจ้าข้องเองเลย
โอ มีเงินเนาะซื้อสดเลยโอ้โหหกแสนถ้าเป็นเงินผ่อนเนี่ยก็เกือบ
เกือบล้านครับประมาณเก้าแสนหรือแปดแสนกว่า
เกือบล้าน โอ้แพงแพง
ขี้เกียจของจุก
ก็ไม่ใช่ว่าแพงหรอกเนาะก็คือราคามันก็
ประมาณนี้แหละครับ
ของเขาของเขาดีเนาะอ่ะ
ขี้เกียจแบบเวลาจุกจิกก็จ่ายเงินสดไปเลยครับผม
อืม นี่ ก็ยังยังครับ ทุกคนครับยังมันยังล้ออะไรมันยังใหม่ๆอยู่นะซื้อซื้อมานานจังเนี่ย
เพิ่งซื้อมา ปีกว่าครับ
ปีกว่าเองโอ้
จะสองปีแล้วอีกไม่นานครับเนี่ย
สองปีเอ๊ะมันทำงานไม่หนักเท่าไหร่นะดูแล้ว
ประมาณ
พี่ดูแล้วมันยังไม่สึกเลยนะสายฟ้าเนี่ย
ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าชั่วโมงครับผม
นี่ ครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าชั่วโมง
ใช่
แล้วก็วิ่งลากอ้อยมาแค่นี้สบายสบาย
สบายสบายครับไม่มีปัญหา
เจ็ดตันนี่ลอยไหมหน้าลอยไหม
ไม่ครับอยู่ที่เราจัดการตรงนี้ครับผม
ไม่ลอย โอ้โห ครับก็คือเจ็ดตันน้องสายฟ้าบอกว่า เจ็ดตันนี่หน้าไม่ลอย
ไม่ลอยครับรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดตันสบายเลยครับผม
อ่ะ สลีก็ประมาณสี่เมตรกว่าๆราคาสลีก็ประมาณห้าหมื่นสี่หมื่น รถไถก็เป็นรถไถเล็กน้องก็ลากมานี่ก็คือบอกเลยว่าแจ๋ว ใช่ไหม
แถวครับผมราคา สบายสบายครับไม่ยาก
สบายสบาย
ครับผม
แล้วก็ไม่ลอยด้วย
ไม่ลอยครับอยู่ที่ว่าเราอัดอ้อยยังไงครับผม
อืม อืมครับ ครับผมท่านผู้ชมก็คือคนมนาพามาดูแล้วพอดีผมมาวิ่งอ้อยแหละครับเออมันไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่ปีใหม่มานี่หลายวัน ก็เป็นการสวัสดีปีใหม่ไปด้วยเนาะครับผมคนเมืองหนาวก็ อยากจะหาอะไรดีมารีวิวแต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรครับเพราะมันมาอยู่กลางป่าทีนี้มาเจอน้องสายฟ้าเขา ขับรถไถเล็กมาก็เลยว่ามันมีอะไรดีๆว่าผมจะถามว่าสลี่เนี่ยใหญ่ขนาดนี้หรือประมาณนี้มันใช้พอดีไหม น้องบอกว่าประมาณเจ็ดตันนี้หน้าไม่ลอยครับรถ
สบายสบายเลยครับผม
L สบายสบายครับสายฟ้าบอกแล้วใช้งานจริงครับ
ใช้งานจริงครับสมบุกสมบันมากครับผม
ครับใครที่กำลังมองหาเนาะน้องเนาะ
ครับผม
แล้วก็มันไม่ได้ว่าห้าหกตันนี้ไม่น้อยนะครับคืออ้อยเรียงสวยงามมากเนาะน้องสายฟ้าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าพี่คงใส่ซื้อแบบน้องไม่ได้หรอกหกแสนสดสลี่อะไรนะสลี่ห้าหมื่นสด
ห้าหมื่นสดครับผม
โอ้โห
ซื้อสดเลยครับไม่
ครับสุดยอดเลย
ขี้เกียจแบบจุกจิกจุกจิก
ครับเจอกันอี พี หน้านะครับผมใครจะดูมีอะไรจะดูต่อไป หรือไม่แน่เดี๋ยวน้องสายฟ้ามาถ่ายอะไรให้ดูไม่รู้นะโอ้ ผมคงจะไม่ตามถึงขนาดนั้นเนาะช่วงนี้คนได้อย่างเดียว
อีกนานครับผมว่า
อีกนาน
อ้อยอีกเยอะไม่ต้องห่วงครับมาที่นี่ตลอด
นะ ครับครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ